สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลที่นี่ประจำวันเหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่แกะกล่องที่เพิ่งจะย้ายมาเปิดตัวกับทีมของเราไปแบบสดๆร้อนๆในช่วงวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ทีมของเรายอมทุ่มเงินถึงระดับ 125 ล้านปอนด์ไปคว้าตัวเขามาร่วมทีม ซึ่งทำให้มันได้กลายมาเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษ และแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราอีกด้วย การย้ายเข้ามาดังกล่าวข้างต้นของทางอิซัคเรียกได้ว่าผ่านดราม่ามามากมายเลยครับเพื่อนๆ และหนึ่งในประเด็นเหล่านั้นก็คือการที่เขามีการแตกหักกับทางต้นสังกัดเก่าอย่างทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจนถึงขั้นที่หลายฝ่ายเชื่อว่าไม่น่าจะสามารถกลับไปมองหน้ากันได้แล้วด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตอบสนองจากบรรดาแฟนบอลของพวกเขาที่มีการทั้งโห่ใส่การเขียนป้ายขับไล่รวมไปถึงการด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบๆคล้ายๆต่างๆ นานา นอกจากนี้เรายังได้เห็นบรรดาสื่อมวลชนที่อยู่ในฝั่งของทางนิวคาสเซิลเองก็มีการออกมาโจมตีส่งท้ายตัวของทางอิซัคอย่างหนักหน่วงหลังจากที่เขามีการเปิดตัวกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูลเราอย่างเป็นทางการ แต่หนึ่งในคนที่สามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีที่สุดก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวของทางอิซัคเองและเราก็ได้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเขาเพราะในขณะที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลมีการออกมาดิ้นกันขนาดนั้นแต่ตัวของทางอิซัคเองกลับตอบโต้ด้วยการที่เขามีการเขียนจดหมายเปิดผนึกแล้วนำไปโพสต์เอาไว้ผ่านหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา แล้วใจความที่เขาได้โพสต์ลงไปนั้นเขาไม่ได้มีการว่ากล่าวหรือว่าร้ายกับทางนิวคาสเซิลกลับไปเลยแม้ว่าทั้งคู่จะแยกทางกันออกมาแบบไม่ดีนักก็ตามแต่อิซัคกลับมีการพูดถึงพวกเขาในทิศทางเชิงบวกมากๆซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าใครกันแน่ที่มีวุฒิภาวะในสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมอยากจะขอแสดงความขอบคุณไปยังเพื่อนร่วมทีมของผมทีมงานสตาฟโค้ชและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเมืองนิวคาสเซิลและบรรดาแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมทั้งหลายสำหรับช่วงเวลา 3 ปีที่เราได้แบ่งปันร่วมกันมาอย่างไม่มีวันลืมเลือนอิซัคโพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา เราสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันพาสโมสรกลับไปอยู่ยังจุดที่มันควรจะเป็นมันคือเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางนี้นับตั้งแต่ที่เราได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกไปจนกระทั่งถึงการคว้าแชมป์แรกได้ในรอบกว่า 70 ปี ผมจะสำนึกในบุญคุณของพวกคุณตลอดไปขอขอบคุณนิวคาสเซิล ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากเราเปิดหัวมาด้วยเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคและการเขียนจดหมายเปิดผนึกกลับไปถึงทางต้นสังกัดเก่าของเขากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางวิกเตอร์เยอเคเรสศูนย์หน้าตัวใหม่ของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง เพราะในอีกฐานะหนึ่งตัวของทางเยอเคเรสเองก็ยังเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติสวีเดนกับตัวของทางอิซัคและในตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็กำลังเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติเพื่อเตรียมสู้ศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่ด้วย แต่แน่นอนว่าหนึ่งในคนที่เข้าใจหัวอกอิซัคดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของทางเยอเคเรสนี่แหละครับหลังจากในช่วงซัมเมอร์นี้เขาเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกัน เพราะตัวของทางเยอเคเรสเองก็ได้รับคำมั่นสัญญาจากทางต้นสังกัดของเขาว่าจะอนุญาตให้ย้ายทีมได้ด้วยสนนราคาเท่านั้นเท่านี้แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆมันกลับกลายมาเป็นประธานสโมสรของพวกเขาอย่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่กระโดดออกมาขวางการย้ายทีมของเขาทำให้ตัวของทางเยอเคเรสเองก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากและเขาก็ตอบโต้ด้วยการปฏิเสธที่จะลงสนามให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนอีกต่อไป ท้ายที่สุดตัวของทางเยอเคเรสก็ได้ย้ายมาอยู่กับทางเดอะกันสเนอร์สมใจส่วนทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นก็ได้ผลดีตามไปด้วยเพราะพวกเขาได้เงินค่าตัวเพิ่มไปจากที่มีการตกลงกันเอาไว้ในตอนแรก สถานการณ์นี้อาจจะไม่เหมือนกับตัวของทางอิซัค 100% แต่ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็เคยให้คำมั่นสัญญากับตัวของทางอิซัคเอาไว้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำตามนั้นจึงเกิดความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานทว่าสุดท้ายตัวของทางอิซัคก็ได้ย้ายออกมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราแม้ว่าค่าตัวทางนิวคาสเซิลที่เคยตั้งเอาไว้150ล้านปอนด์นั้นจะถูกลิเวอร์พูลดึงเกมจนกระทั่งลดลงมาอยู่ที่125ล้านปอนด์ดังกล่าวข้างต้น ดังนั้นเมื่อนักข่าวเอาเรื่องนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเยอเคเลสกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของทางอิซัคเขาเองจึงเป็นคนหนึ่งที่อธิบายมันออกมาได้อย่างเห็นภาพแบบชัดเจน ผมยังไม่ได้พูดคุยกับเขามากมายนะเพราะเขาเองก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงแต่ผมมีการทักทายและเข้าแสดงความยินดีกับเขาถึงเรื่องการย้ายทีมมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเยอเคเรสกล่าว ใช่เลยก็อย่างที่ผมพูดถึงสถานการณ์ของผมเองก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเบื้องหลังสำหรับกรณีของเขาเองผมก็ไม่รู้แน่ชัดนะดังนั้นมันยากที่จะให้ผมไปพูดลงแบบรายละเอียดเจาะลึก พวกเราทุกคนต่างก็เล่นฟุตบอลแต่สโมสรต่างหากที่มีอำนาจมากที่สุดหลายครั้งที่มันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะที่อยากจะเลือกเส้นทางอาชีพของพวกเขา แต่ในกรณีที่นักเตะไม่เป็นที่ต้องการกับสโมสรมันกลับกลายมาเป็นตรงกันข้ามกันเลยนะพวกเขาเหล่านั้นกลับไม่มีอำนาจใดๆสโมสรอยากจะทำอะไรก็ได้กับตัวของทางนักเตะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากแต่นี่แหละคือความจริงของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้หลังจากเราฟังเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูในทิศทางตรงกันข้ามกับอีกหนึ่งนักเตะที่เพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไปในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน เขาคนนั้นก็คือทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลซึ่งผมก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นนักเตะที่เพื่อนๆหลายท่านรู้สึกเสียดายมากที่สุดกับการอำลาทีมไปของเขา หลังจากทีมของเราตัดสินใจยอมปล่อยตัวเอลเลียตตามความเรียกร้องของเจ้าตัวเองที่จะทำให้เขาได้ย้ายไปอยู่กับทางแอสตันวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวในเบื้องต้นพร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อขาดต่อไปที่สนนราคา 35 ล้านปอนด์ แต่ในดีลนี้เราก็ได้เห็นตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเราแสดงให้เห็นถึงความรอบคอบอย่างแท้จริงและมีการแนบเงื่อนไขให้เราสามารถที่จะซื้อตัวของทางเอลเลียตกลับมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย ล่าสุดทางฝั่งของแอสตันวิลล่าหลังจากมีการเปิดตัวของทางเอลเลียตไปแล้วอย่างเป็นทางการพวกเขาก็มีการประกาศตามมาว่าตัวของทางนักเตะรายนี้จะได้สวมเสื้อหมายเลข 9 ลงเล่นให้กับพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ และเขาคือผู้เล่นเบอร์ 9 ของทางวิลล่าแอสตันวิลล่าโพสต์ยืนยันอย่างเป็นทางการผ่านหน้าเพจของพวกเขาเอง ขณะเดียวกันหลังการย้ายทีมดังกล่าวตัวของทางเอลเลียตก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเขาในการย้ายทีมครั้งนี้ด้วย มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมากๆเลยนะเอลเลียตกล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์กับทางแอสตันวิลล่าทีวี เหนือสิ่งอื่นใดเลยผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นการได้ลงเล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างทางแอสตันวิลล่าคือความฝันของเด็กๆทุกคนเลยนะและผมก็มีความสุขที่ในตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่นี่แล้วผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำไป สำหรับผมแล้วมันเป็นการเริ่มต้นในฐานะนักเตะนะทางเดียวก็คือคุณจำเป็นจะต้องได้ลงเล่นและมันก็ไม่มีสถานที่ไหนที่เหมาะสมไปมากกว่าที่นี่อีกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้จัดการทีมอย่างทางอูไนเอมิรีเขามีปรัชญาแนวทางการเล่นที่เชื่อมั่นในตัวนักเตะดาวรุ่ง นอกเหนือจากนั้นผมเองก็ยังมีบุคลิกภาพเกี่ยวกับเรื่องของการไล่ล่าความสำเร็จด้วยนะผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาแล้วมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเขามีการต้อนรับผมอย่างอบอุ่นตั้งแต่ก่อนที่ผมจะกลายมาเป็นนักเตะของทางแอสตันวิลล่าเสียอีก นั่นทำให้ผมรู้สึกเลยว่าผมเป็นที่ต้องการนะและเมื่อผมมีโอกาสเดินทางไปที่สนามวิลล่าปาร์คคุณก็จะเห็นได้เลยถึง passion ของบรรดาแฟนบอลพวกเขาคอยปลุกเร้าทีมอยู่ตลอดดังนั้นในขณะที่เราต้องมาเป็นคู่แข่งกับพวกเขามันก็เป็นเรื่องยากมากๆกับการต้องมาลงเล่นที่สนามแห่งนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อผมมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของมันผมจึงไม่อาจที่จะปฏิเสธได้เลยนะผมขอยืนยันเลยว่าผมมีความสุขอย่างมากที่ผมได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ หลังจากเราได้ฟังเรื่องราวของนักเตะที่แม้ว่าทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราจะไม่อยากปล่อยตัวเขาไป แต่เมื่อมันเป็นความประสงค์ของเขาเอง ทีมของเราก็เลือกที่จะไม่ขวางทางการย้ายทีมของนักเตะ แต่ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะต้องมาเจอกับอีกหนึ่งคนที่เจอสถานการณ์ตรงกันข้ามกันเลย นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเจ้าตัวเป็นหนึ่งในคนที่ต้องการจะย้ายออกจากทางต้นสังกัดไปในช่วงซัมเมอร์นี้ และทีมเดียวที่เขาต้องการจะย้ายไปลงเล่นให้ก็คือทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันหลังจากเราได้เห็นนักเตะหลายคนดิ้นรนสำหรับการย้ายทีมมีการผลักดันแบบนั้นแบบนี้ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับตัวของทางเกฮีแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย เขาอยู่ในที่ตั้งของตัวเอง ปล่อยให้มันเป็นการเจรจากันระหว่างสโมสร เพื่อรอโอกาสการย้ายทีมของเขา ท้ายที่สุดมันดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะได้ตามสิ่งที่หวัง เพราะในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะ ตัวของทางพาเลซเองก็มีการยอมรับข้อเสนอของทางลิเวอร์พูลที่ 35 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขที่จะทำให้พวกเขาได้ส่วนแบ่งค่าตัว ถ้ามีการขายตัวของทางเกฮีต่อไปในอนาคตข้างหน้าที่ 10% มันถึงขั้นที่ตัวของทางเกฮีผ่านการตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลของเราเป็นที่เรียบร้อยที่กรุงลอนดอนรวมไปถึงการที่สโมสรเองก็มีการจัดส่งเอกสารไปให้กับพรีเมียร์ลีกเพื่อยืนยันดีลนี้แล้วด้วย แม้กระนั้นในช่วงนาทีสุดท้ายกลับเป็นทางฝั่งของทางคริสตัลพาเลซที่มาถอนดีลนี้ไป และตามการรายงานข่าวจากทางเอ็ดอารอนนักข่าวคนดังของทางเดอะการ์เดียนอีกหนึ่งสื่อที่เชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ชี้เป้าออกมาเลยว่า จากคนที่เคยนิ่งมาโดยตลอด ในตอนนี้เกฮีนิ่งไม่ไหวอีกแล้วครับเพื่อนๆ เขาโกรธอย่างมากกับสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญ มันเหมือนกับหัวใจของเขาได้แตกสลายลงไปแล้วอย่างแท้จริง มาร์คเกฮีไม่มีความสุขอย่างมากกับการตัดสินใจของทางคริสตัลพาเลซที่ถอนดีลการย้ายทีม 35 ล้านปอนด์ของเขาไปสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะ อารอนระบุ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์เป็นคนกระโดดเข้ามาขวางทางการย้ายทีมของเขา โดยขู่ว่าเขาจะย้ายทีมหากตัวเกฮีถูกขายออกไปสตีฟ พาริช ประธานสโมสรของทางคริสตัลพาเลซเองก็มีการตอบรับข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนถึง deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะในวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ทางกลาสเนอร์ยืนกรานว่าตัวของทางดาวเตะวัย 25 ปีจะต้องไม่ถูกขายออกไป เพราะมันไม่มีเวลาเหลือพอให้พวกเขาไปหาตัวตายตัวแทนได้ ด้านเกฮีเองก็ผ่านการตรวจร่างกายในส่วนแรกสำหรับการย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์แล้ว และ deal sheet ก็ถูกส่งไปให้พรีเมียร์ลีกแล้วด้วยซ้ำไปก่อน deadline ในเวลา 1 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นในวันจันทร์ที่ผ่านมา สุดท้ายทางพาลิตจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้ายหลังจากผู้จัดการทีมของเขาที่ยังคงมีสัญญาอยู่ในถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คถึงช่วงซัมเมอร์หน้าประกาศชัดเลยว่าจะขอลาออกหากดีลนี้ยังคงเดินหน้าต่อไป นั่นทำให้ตัวของทางเกฮีรู้สึกผิดหวังและขมขื่นเป็นอย่างมากกับการกลับลำในครั้งนี้ดีลที่มันดูคืบหน้าไปแล้วจนกระทั่งถึงขั้นที่ทางคริสตัลพาเลซเองก็มีการอัดคลิปวิดีโอสำหรับการอำลาสโมสรของเขาและถูกนำมาเผยแพร่ในทางสื่อสังคมออนไลน์ต่อไปพร้อมกับคำว่าขอขอบคุณกัปตัน มันถึงขั้นที่มีการเตรียมเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเอาไว้เพื่อที่จะนำตัวของทางเกฮีไปที่เมอร์ซี่ไซด์ในคืนวันนั้นแล้วอีกด้วย อย่างไรก็ตามมันยังไม่มีสัญญาณว่าตัวของทางเกฮีจะไม่ยอมลงเล่นให้กับทางคริสตัลพาเลซอีกแต่แม้กระนั้นหนึ่งในคนใกล้ชิดของตัวเกฮีก็ยืนยันว่าตัวของนักเตะกำลังพิจารณาว่าจะดำรงตำแหน่งเป็นกัปตันทีมของทางคริสตัลพาเลซต่อไปหรือไม่ ในทางตรงกันข้ามหากไปเปรียบเทียบกับเคสของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคแล้วเขาเองพยายามผลักดันการย้ายไปสู่ทีมแอนฟิลด์ แต่สิ่งที่ทางเกฮีเลือกทำนั้นมันเป็นทิศทางตรงกันข้ามแม้มันจะมีกระแสข่าวลือออกมามากมายแต่เขายังคงเดินหน้าลงเล่นให้กับทางคริสตัลพาเลซอย่างเต็มที่มาตลอดดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของทางเกฮีเองจึงทำให้แม้แต่สมาชิกคนอื่นๆภายในทีมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมและพวกเขาเหล่านั้นก็ถึงขั้นที่มีการแสดงออกถึงความไม่พอใจที่เห็นเกฮีถูกปฏิเสธการย้ายทีมในครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางอารอนเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าในตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตัวของทางเกฮีเท่านั้นที่ไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่มันเริ่มเกิดความวุ่นวายเล็กๆภายในทีมของทางคริสตัลพาเลซหลังจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเองก็เห็นถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นและหันไปยืนเคียงข้างให้การสนับสนุนอยู่ทางฝั่งของทางเกฮีอีกด้วย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วยเช่นเดียวกันเพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะโต้แย้งได้ว่าสื่ออย่างทางเดอะการ์เดียนหรือทางเอ็ดอารอนนั้นจะเชื่อถือได้มากแค่ไหนกันงั้นทีนี้เรามาดูตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะไว้วางใจเขามากที่สุดแล้วก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ผ่านหน้าเพจ Facebook ของเขาด้วยไล่เรียงมาตั้งแต่โพสต์แรกของเขาที่มีการระบุเอาไว้ว่า ข่าวด่วนมาร์คเกฮีเสียใจอย่างหนักหลังการย้ายไปทีมลิเวอร์พูลของเขาล่มลงไปในวัน deadline ของตลาดซื้อขายโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ถึงขั้นที่มีการเตรียมลาออกหากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นโรมาโน่โพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของเขา แล้วหลังจากโพสต์เรื่องดังกล่าวลงไปได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้นตัวของทางโรมาโน่เจ้าเก่าหน้าเดิมก็มีการขยายความในเรื่องนี้ตามมากับอีกหนึ่งโพสต์ในหน้าเพจ Facebook ของเขาด้วยเช่นเดียวกัน มีการเปิดเผยออกมาว่าทางโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมของทางคริสตัลพาเลซนั้นขู่ว่าจะลาออกหากทางมาร์คเกฮีได้ย้ายออกจากสโมสรไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลโดยไม่มีการหาตัวตายตัวแทนระดับท็อปเข้ามาโรมาโน่ระบุ เกฮีได้ผ่านการตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลแล้วและเกือบจะได้เซ็นสัญญาไปแล้วด้วยแต่ดีลก็ถูกล่มลงไป อีกอร์ปะกรังชาวบราซิเลียนมีการตรวจร่างกายกับทางพาเลซในฐานะตัวตายตัวแทนของทางเกฮีแต่สุดท้ายเขาเลือกย้ายไปอยู่กับทางเวสต์แฮมหลังจากมันมีการปาดหน้าดิวในช่วงท้าย กลาสเนอร์มีการบอกกับทางคริสตัลพาเลซเลยว่าเขาจะขอลาออกหากพวกเขายังคงตอบรับข้อเสนอในการขายทางเกฮีโดยไม่มีการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เข้ามา นี่จึงทำให้ตัวของทางเกฮีรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเพราะเขาเองต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลและเจ้าตัวก็จะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่แต่จะขอย้ายทีมออกไปในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นในปี 2026 จากการขยายความดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนเราจะได้เห็นกันแล้วว่าการตอบโต้แรกที่ตัวของทางเกฮีจะทำในเรื่องนี้ก็คือการไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางคริสตัลพาเลซและเลือกที่จะย้ายทีมออกไปซึ่งเราก็คาดหมายได้อยู่แล้วว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาก็น่าจะเป็นทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเองหลังจากนี้คือสิ่งที่เจ้าตัวยืนกรานมาโดยตลอดแล้วก็เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะมีการติดต่อจากสโมสรใหญ่อื่นๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลสิงโตหน้าเงินครามเชลซีสาริกาดงนิวคาสเซิลและแม้กระทั่งทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ตัวของทางเกฮีก็ตอบปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปอยู่กับทีมเหล่านั้นเพราะทีมเดียวที่เขาต้องการจะย้ายมาเล่นให้ก็คือทางลิเวอร์พูลดังนั้นเมื่อเขาถูกปฏิเสธไม่ยอมให้ย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์อย่างที่เจ้าตัวคาดหวังมาโดยตลอดมันจึงนำมาซึ่งความผิดหวังครั้งใหญ่ของตัวนักเตะนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางมาร์คเกฮีอีกเช่นเดียวกันแต่เราจะมาดูการตอบโต้ของทางนักเตะกันบ้างดีกว่า อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าสิ่งที่ตัวของทางเกฮีได้ดำเนินการไปแล้วในเบื้องต้นก็คือการที่เขาจะปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่และยืนกรานที่จะอำลาสโมสรไปไม่ว่าจะเป็นในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่กลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในช่วงปีใหม่หรือแม้กระทั่งการที่จะรอย้ายทีมไปแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญาปัจจุบันกับทางคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งจะทำให้ในเคสนั้นสโมสรของเขาเองไม่ได้อะไรเลยจากการย้ายทีมของเขา ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดอะไทมส์สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษอีกด้วย แต่เรื่องราวดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่จบลงเพียงแค่นั้นครับเพื่อนๆ เพราะตามการรายงานข่าวจากทาง Sport Bible สื่อชื่อดังก็มีการชี้ชัดเพิ่มเติมออกมาอีกด้วยว่า ในตอนนี้ตัวของทางเกฮีกำลังเตรียมออกแถลงการถึงสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น และเราก็คงจะต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าในแถลงการดังกล่าวข้างต้นของเขานั้น มันจะมีการระบุเงื่อนไขอะไรออกมาเพิ่มเติม หรือเขาจะมีการกดดันสโมสรในทิศทางใดทิศทางหนึ่งออกมาอีกหรือไม่ ซึ่งหลายฝ่ายก็เชื่อว่ามันคงจะไม่ใช่แถลงการแบบสวยหรูแบบที่เขาเคยเป็นเสมอมา เพราะสถานการณ์ทั้งหมดที่เจ้าตัวได้เผชิญในรอบหนึ่งวันที่ผ่านมานั้น มันบีบคั้นให้คนที่แสดงความเป็นมืออาชีพมาโดยตลอดจำเป็นจะต้องถึงเวลาแล้วที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออนาคตของเขาเองต่อไป แต่ในทิศทางตรงกันข้ามมันจะเป็นการโยนลูกระเบิดลงไปกลางทีมคริสตัลพาเลซหลังจากเพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเขาเป็นอย่างมากด้วยแล้วเมื่อไปรวมถึงความขัดแย้งระหว่างตัวของทางสตีฟพาริชประธานสโมสรกับทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมของพวกเขาแล้วการใช้คำว่าทีมแตกของทางคริสตัลพาเลซคงไม่ไกลเกินความเป็นจริง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ